ปัจจุบันนี้โซเชียลมีเดียแทบจะกลายเป็นโลกอีกใบของพวกเรา จนบางครั้งเราก็อาจทำลายชีวิตของใครบางคนไปโดยไม่รู้ตัว ฉันชื่อเอ ฉันเป็นคนที่ชอบออกแบบเสื้อผ้ามาก และอย่างที่ทุกคนเห็น ฉันเป็นเพศทางเลือก นี่คือเพื่อนของฉัน ชื่อบี เขาไม่รู้ว่าฉันเป็นเพศทางเลือก เพราะเขาน่ะเกลียดเพศทางเลือกมากเลย
ฮะ นี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากเลย
แกเป็นตุ๊ดเหรอ
ใช่ ทำไมต้องโกรธกันขนาดนั้นด้วย
แกต้องให้ฉันรู้สึกไง มีเพื่อนเป็นตุ๊ดอย่างแกเนี่ย ฉันอายคนอื่นเขาจะตาย วันหลังอ่ะจะมาเจอกันอีกนะ
เราเชื่อโลกนั้นมากเกินไปหรือเปล่า นี่คงเป็นทางเดียวที่จะทำให้คนอื่นรู้ว่าเราก็เก่งไม่แพ้เพศอื่น โอกาสมีสำหรับผู้ไม่ยอมแพ้
คุณมีแนวคิดอย่างไรและมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่ตอนนี้ชุดของคุณเป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้
ค่ะ ดิฉันมาถึงจุดๆนี้ได้ก็เพราะคำแนะนำคำตำหนิจากทุกคนในโซเชียล และดิฉันรู้สึกภูมิใจมากที่สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเพศทางเลือกก็มีความสามารถไม่แพ้กับเพศอื่นค่ะ
ขอโทษนะ ที่วันนั้นน่ะ พูดอย่างนั้นออกไปอ่ะ แต่ว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ปะ ฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะ ฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะ
โซเชียลนั้นส่งผลต่อการกระทำของคน จะดีกว่าไหมถ้าเราลองใช้ให้เกิดประโยชน์